ไปฟังเคสนี้มาเนาะก็น่าสลดใจนะแต่ก็จะโทษใครล่ะในเมื่อเราตัดสินใจแบบนั้นชีวิต20ปีนะอยู่กับสามีมาเนาะจนสามีเกษียณนะละหองละแหงสุดท้ายมา และความสุขแรกๆก็ไปไหนมาไหนกันได้แต่พอสุดท้ายแล้วมันก็ไม่ค่อยมีความสุขเนาะเขาก็ป่วยบ้างอารมณ์หงุดหงิดบ้างไม่ถูกใจบ้างนะฮะก็ซื้อตั๋วให้เมียกลับไทยบอกเมียว่าไปเถอะไปไทยนะ เธอจะไปอยู่ไทยเดี๋ยวฉันจะส่งเงินให้เธอใช้นะเดือนละ 15,000 นะคะเธออยู่สบายนะถ้าฉันตุยไปทุกอย่างก็เป็นของเธอแหละเราไม่ต้องมาหย่ากันหรอกเธออยากไปอยู่ไทยก็ไผ่นะคะอุ้ยในความรู้สึกณขณะนั้น แกก็คงคิดว่าอยากไปอยู่ไทยอยู่แล้วเนาะเอาไปค่ะนะไปเขาก็ส่งเงินให้เนาะผ่านไป2ปีว่าซั่นเพิ่นว่านะ2ปีผัวตุยพี่น้องขา2ปีไม่ได้กลับมาวีซ่าก็ขาดตัวเองก็กลับมาไม่ได้นะ ทีนี้ทำยังไงล่ะให้คนช่วย คนข้างบ้านญาติกันนะคะเขาก็เล่าให้กันฟังว่าฝรั่งคนนี้ตั้งแต่เธอไป เนาะเขาก็ขายบ้านเลย ขายบ้านเลยขายสมบัติที่มีด้วยกันนะคะแต่ของเขาแหละไม่ได้มีด้วยกันก็คือของเขามีมาก่อนแต่ว่าอยู่ในทะเบียนสมรสใช่ไหม เขาขายแล้วเขาก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับ partner ใหม่ กับหญิงไทยใหม่ที่อยู่ในประเทศนั้นพี่น้องขานะอยู่ในประเทศนั้นจนเขาเสียจนเขาสิ้นพอเขาสิ้นเนาะแล้วนะเจ้านี้ก็หวังไว้เลยเพราะผัวพูดเสมอว่า ถ้าผัวตุยทุกอย่างก็เป็นของเธอแหละเพราะว่าฉันก็ไม่มีไข่นะคะ แต่พอความเป็นจริงเปิดขึ้นมาไม่มีอะไรเหลือให้ กับเมียนะคะไม่มีอะไรเหลือ เนาะ แม้กระทั่งเงินเดือนไม่เราก็ต้องใช้เงินทำ เพราะตัวเองออกจากประเทศเขาไปแล้ว2 ปีกลับมาเองไม่ได้พี่น้องคะ นี่แหละชีวิตณวันนี้นะความกับคำพูดของฝรั่งว่าเธอกลับไปอยู่ไทยเถอะแต่ช่วงเวลา2 ปีเนาะจนเขาป่วยเนี่ยจนเขาตุยเนี่ยเขาก็ส่งเงินให้จริงๆอย่างที่ว่านะเป็นเงินเดือน ไอเราก็ใช้ไปเลยแบบสบายชิวๆไม่ได้มาก็ดีไม่ต้องปฏิบัติไม่ต้องทะเลาะกันในเมื่อตกลงกันดิบดีฝ่ายหญิงไทยเราก็สบายไปเลยหายห่วงว่างั้น ยังไงยังไงเขาตุยไปเราก็ได้สมบัติเขาอยู่แล้วเพราะเราเป็นเมียอันนี้เขาเรียกว่าปากเปล่า นะมันไม่มีอะไรการันตีให้กับเราได้พี่น้องขา พินิจพิจารณานะคะถ้าวันนั้นไม่ก้าวออกไป ผัวเมียกันเนี่ยต้องใช้คำว่าทนอยู่กันมา20 ปีเสียดายไหมอะ20 ปีที่เราดูแลกันมาจนณขณะนี้สุดท้ายแล้วช่วงเสวยสุขเรากลับไม่ได้ยืนอยู่ตรงนี้ไม่ได้ปฏิบัติเขาเราจะไปโวยวายผู้หญิงที่อยู่ตรงนี้ที่ดูแลเขาก็ไม่ได้หรืออาจจะเป็นแผนของฝรั่ง ที่มีสาวอยู่ที่นี่อยู่แล้วนะคะมันก็พูดไม่ได้คนตายพูดไม่ได้เนาะ วางแผนซื้อตั๋วให้เมียไปอยู่เมืองไทยนะคะแล้วเขาก็เคลียร์เลยอ่ะนั่นคือความสุขครั้งสุดท้ายในชีวิตที่เขาไม่ได้เลือกที่จะมีความสุขกับเรานะแต่หนึ่งสิ่งมันก็ไม่ใช่ความผิดของเขามันก็ร่วมด้วยทั้งสองฝ่ายเพราะขณะสุดท้ายแล้วไม่มีความสุขด้วยกัน เขาก็ไม่ได้คิดหย่า และเขาก็รับผิดชอบในส่วนของเขาส่งให้กับเมียที่ไปอยู่เมืองไทยได้อันนี้ก็ถือว่าใจเขาทำหน้าที่ของเขาดีที่สุดแต่ในมุมมองว่าหลอกก็คือนะคะเขาไม่ได้บอกว่าเขาขายบ้านเขาไม่ได้บอกว่าเขามีผู้หญิงเขายังโทรคุยกับเมียได้เฉยเขามีความสุขดีเขาสบายดีนะมีคนดูแล คำว่าคนดูแลฝ่ายเมียก็ไม่คิดว่าเขาจะเอาเมียหรือเอาผู้หญิงไทยที่อยู่ที่นี่มาดูแลปฏิบัติเขา คิดดูนะคะพี่น้องเคสนี้ จะสงสารหรือจะยังไงนะคะ แล้วเราก็เอาย้อนกลับมาคือพินิจพิจารณาถ้าอยู่ณขณะบอกเลยว่าชีวิตเมียฝรั่งเนี่ยเราอยู่ด้วยกันนานเนี่ยไอ้ความหวานแหววเนี่ยมันจะหายหมด เนาะ การทะเลาะเนี่ยจะเป็นเรื่องธรรมดาเลยจู้จี้จุกจิกอย่างเช้าวันนี้ยายจ๋าก็ยังแย่งสามีละถ้ายังถามสามีเลยว่าที่รักเรายังหวานอยู่กันไหม <laughs> เรายังโอเคกันหรือเปล่าฉันจะอยู่กับเธอได้ยันตุยหรือเปล่านะเขาก็หัวเราะเนาะ <laughs> เธอก็คิดไปไกลเธอไม่อยู่กับฉัน แล้วฉันใครจะมาดูแลนะถ้าไม่มีเธอฉันก็หาผู้หญิงใหม่ดูแลเขาพูดกันแบบเคลียร์ๆเลยนะเราก็หัวเราะนะอ๋อเราก็เลยบอกว่าอ๋อถ้าเธออยากได้ใหม่เธอก็บอกฉันนะ ถ้าฉันกลับบ้านไปนะเคสนี้แหละพออ่านเคสนี้จบเราก็คุยกับสามีถ้าฉันกลับบ้านไปเนี่ย ฉันไม่ได้เสียดายหรอกนะว่าเธอจะไปหาใคร นะคะแต่บ้านหลังนี้ต้องเป็นของลูกฉันไม่ได้ต้องการฉันไม่ได้คิดจะเอานะทะเบียนสมรสฉันก็ไม่หย่า <laughs> อันนี้คือไอเดียกันแล้วเขาก็หัวเราะนะทะเบียนสมรสฉันก็ไม่หย่าแล้วฉันกลับไปไทยเธอซื้อตั๋ววันเวนะฉันไม่ได้แคร์มา ฉันไม่เสียดายมาสำหรับตัวเธอเงินเดือนเธอ เกษียณถึงแม้ตอนนี้ไปจนถึงเกษียณเธอก็มีสิทธิ์มีความสุขกับคนอื่นได้แต่ณบ้านหลังนี้จะต้องเป็นของลูกไม่ใช่ของเธอและไม่ของฉันนะแต่ว่าเราสแตมป์หลังว่าโอเคมาได้ เธอเข้านอนได้ฉันเข้าอยู่ได้กับลูกนะคะแต่ผู้หญิงอื่นไม่มีสิทธิ์เข้าบ้านหลังนี้ อันนี้เป็นจุดที่ <laughs> เอาเรื่องของคนอื่นมากระแทกแล้วคุยของตัวเองฝรั่งก็หัวเราะนะคะเขาก็บอกว่าเคสเราน่ะเป็นเคสที่เรามาเริ่มต้นด้วยกันฉันเข้าใจเธอพูดแบบนี้แต่เคสเขาน่ะมันเป็นเคสที่เขามีมาก่อนนะเขามีมาก่อนมันเป็นบ้านของผู้ชาย สิทธิเมียน่ะมันไม่ได้ 100% นะคะถ้าชีวิตอยู่ด้วยกันยันตายมันก็ไปอีกแบบนึงผัวก็พูดขึ้นนะคะแต่ถ้ามาเลิกลากันเนาะหรือว่าแยกย้ายกันไปและ เมียอยู่ดีๆมาทิ้ง ผัวไปโดยที่บอกว่าทะเลาะกันแล้วแยกกันอยู่มันก็เป็นเรื่องธรรมดาไหมว่าผู้ชายจะต้องหาผู้หญิงอื่นเข้ามาดูแลเพราะเคยมีเมียไทยปฏิบัติอยู่แล้วเขาย่อมเลือกคนไทย <laughs> แล้วยิ่งถ้าเจออยู่ในนี้เขาก็ไม่ต้องลงทุนเยอะถามว่าผู้หญิงเข้ามาใหม่เขาจะได้ไหมเขาก็กอบเกยเงินไงเขารู้ว่าเขาไม่มีสิทธิ์เรื่องเงินแม่ไม้หรือเขาไม่มีสิทธิ์เรื่องอย่างอื่นแต่กอบโกยเท่าที่กอบโกยได้พากินพาเที่ยวเนาะพาสนุกจอยใครจะไปสนใจอะไรในเมื่อเขาอยู่ในต่างแดนได้อย่างมีอิสระนี่คือสิ่งที่ฝรั่งออกความคิดเห็นให้กับยาย แต่ถ้าเป็นสำหรับเคสยายถ้าเราแก่แล้วเราอยู่ร่วมกันไม่ได้งองแงงงองแงงสมมติว่ายายจ๋าไปบ้านนะเขาจะอยู่ที่นี่หรือเขาจะมีใครเราเคลียร์กันตรงๆอันนี้คือพูดกันบ่อยมาก <laughs> จากเรื่องคนอื่นมากระแทกใส่ตัวเองพี่น้องขาเพราะฉะนั้นน่ะชีวิตคนเราในเมื่อเป็นคู่กันแล้วถ้าแก่ไปหรือเจ็บป่วยเนาะ เราก็ไม่ควรที่จะทิ้งเขาเรื่องการที่จะมาทะเลาะเบาะแว้งน่ะมันมีกันไปเรื่อยๆเพราะว่าฮอร์โมนคนแก่นะคะยิ่งเราได้สามีที่มีอายุมากกว่าเรายิ่งจะต้องอดทน เพื่อที่จะได้ครองราชย์ก็คือสิ่งที่เหลือจากเขาถ้าเขาตุยจากไปเพื่อที่จะเป็นรางวัลให้กับเราแต่ถ้าเราทนไม่พอเลือกที่จะเลี่ยงไปในแบบนั้น สิ่งที่ได้รับ มันก็สมควร กับเหตุและผล ของฝรั่งทำเพราะความสุขบั้นปลายสุดวิตชีวิตสุดท้ายไม่ได้อยู่กับเรา อยู่กับคนที่มาดูแลนะคะเงินทองสดเขากอบโกยได้เท่าไหร่มันก็เป็นสิทธิ์ของเขาเมืองนอกเราจะมาฟ้องชู้ก็ไม่ได้นะเห็นผัวอยู่กับผู้หญิงโทษ มันมีแต่ฟ้องเลิกอย่างเดียวแล้วผู้ชายถ้ามันมีหญิงใหม่แล้วมันจะเอาเหรอเมียเก่าถามจริงแล้วสมบัติที่เขามีนะเขาจะให้เราเหรอ ไม่จริงนะถ้าไม่มีลูกร่วมกัน นี่คือความจริงที่เกิดขึ้น